สบายดีเมื่อวันที่แปดวันที่เก้าเนาะขอโทษขอไปเมื่อวันที่เก้าเมษาสองพันซาวเนาะเอรา YouTube ออกอากาศเป็นครั้งที่สองเนาะของวันที่เก้าเมษาปีสองพันซาวเนาะจากที่ว่าข้าบเจ้าเนาะได้ออกอากาศตอนเช้านี้แมนว่าเกี่ยวกับการ เฮ้ยแพ่เนาะผู้ติดระบาดโควิด -19 เนาะอยู่สอบอล้วเนาะเป็นคนทีสิบห้าแล้วเนาะแล้นข้าเจ้าก็ได้สืบต่อเนน่้นเ,เกี่ยวกับการตามหาหรือว่าตามซอกหาบรรพบุรุษอ้ลาวเนาะแล้วลข้าเจ้าข้าเจ้าได้เล่ามาตอนที่หนึ่ง และตอนที่สองเนาะการเล่าของขาเจ้านี่จะบอมย์เล่าไปเรื่อยๆ,ๆแบบคือหลายๆท่าน,นเนาะขาเจ้าเป็นว่าจะหาตามหาข้อมูลหลักฐานเนาะข้อมูลหลักฐาน,นอันเดียขาเจ,าาจ้าว่าข้าเจ้าว่าออกมาจะพยายามเปะซอกอาหาข้อมูลหลักฐานมายืนยันเนาะเกี่ยวกับการตามหาอัวันพารุษออายลาวเนาะ นะัจากที่ว่าอันที่ขอตอนที่สองตอนที่สามเนาะเขาพะเจ้าก็สีมาลมตืมอีกแต่ก่อนข้าพเจ้าสีลมตืมนี่ข้าพะเจ้ากับทีได้ขอเนาะที่จริงอะที่มีหลายคนอ,อ่านแล้วก็หรือว่าเบิ้งแล้วที่ว่าเอา้าผู้ว่านี่แม่นว่าบบยอมออกหน้าออกตาเนาะแม่นคนมัน แปลกประหลาดปอหรือว่าคนรีนอย่างวะอ,อันนี้ข้าเจ้ากับอันพอสมวนเรื่องนาตาเนาะแต่ว่าสีเล่าเรื่องประวัติสีประวัติของข้าเจ้าน้อยนึงเนาะอันซื่อนักสกุลข้าเจ้านี่มันมีอยู่ในยูทูบนั่นแหละยูทูบข้าเจ้าหันซื่อเต็มนักสกุลเต็มเนาะนข้เะขเาเจ้าบอกเขาเนาะข้าเจ้าละแมนว่าได้เบาสันส้นๆเนาะประวัติได้ไป ศึกษาคำเหียนเนะในปีคิตศักราช1,975อยู่สาภาพโซเวียตเนะข้าพเจ้าเฮียนอยู่หันเนปิดเวลา6ปีเนะได้รับอ่าอนภาษว่าใบาประกาศิจวัตรหรือว่าดิปล่มเนะภาษาอังกฤษหรือภาษานเพ่นวา มัสเตอร์ออฟไซส์เนาะเทียบอยู่บ้านเขาก็ถือว่าปริญารรญาโทเนาะปริญญา,าโทไฟเนาะปริญญาโทไฟอ่าวิศวกรไฟฟ้าเนาะสปอร์ตเทสแมนก่อสร้างโรงงานไฟฟ้าเนาะก่อสร้างโรงงานไฟฟ้าโรงงานพลิกไฟฟ้าเนาะ คเขาจะจบมาปีหนึ่งพันคริสตศตวรหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดก็ได้มาเข่าหับไส้เนาะประเทศชาติเลยในกลางปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดอยู่ที่เนาะรัฐเศกิตไฟฟ้าหนาวเนาะเขาจะยังจำได้แน่นจำได้จนอยู่ในสมองเดี๋ยวนี้ในมือที่จำอิดเนาะเขาจะเข่า,า,ขามือที่สอง ที่ว่าใคาเจ้าสังกัดรัสีไฟฟ้าล้วในมือที่สองของชีวิตเนาะชีวิตการเปลี่ยนพนักงานขนาราชการบรทานไปแม่นเกิดมีเนาะเกิดมีการบุคคลนบดีได้ไประเบิดเสาไฟฟ้าเนาะเสาไฟฟ้าแห้งส,ส,สูงเนาะอยู่ลักสี่สิบเก้ามื่อตอนนั้นตอนปีพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดทันแม่น ประเทศลาวเขากับมีแต่สายทรงไฟฟ้าสองเฟสเขาเออสองสายเนาะสองสายเนาะสายที่หนึ่งเป็นสายแรกอเฟสหนึ่งมันมีเนาะมีมีสามสายแปลว่าเฟสหนึ่งส่วนเฟสเอ่อเฟสที่สองนี่มีจะเสาที่สองมันจะมีสองเฟสหมายความว่าเฟสที่สองเฟสที่สามเนาะมันเลยเฮียงกันอยู่ จุดนะัานเค้มทางอีกเนาะมันจะเฮี้ยงกันอยู่ละ่ะผู้ระวังดีเนาะสมัยปีพันเก้าร้อยแปดสิบ่ถยังมีการเคลื่อนไหวบุคคลที่พอดีเนาะเพื่อหวังทําลายประเทศชาติสอปอปอลาวเนาะล้เป็นเตบุญเนาะมันวางระเบิดใส่ซีเสาซีเสาเสาเสาที่มีสองเฟสเออเสาที่มีทั้งเฟสสองเละเฟสสามพร้อมกันทันนะวางใส่ซีเสา เพื่อหวังที่ให้เสานั้นล่มเนาะฮักลงมาทับใส่เสาที่ว่ามีเฟสทับอิทขันเนาะโอ้มันก็วางแผนถือว่าโอ้แนบเนียนละเอียดถ้าว่าเนาะล่มก็ถือว่าไฟฟ้าทั่วประเทศจนทอดขายออกตามให้ถือว่าหรือว่ายุดสงักกันเลยยุดสงักก็ถือว่าปิดมือสองม,มือสามมือสี่ต่อสายได้เนาะ ก็ทิปลุกเสาคืนถือว่าเฮ็ดให้เศรษฐกิจลาวต่อเนั้นก็อาศัยส,ส่งออกขายไฟฟ้าไปประเทศไทยไปตามประเทศไทยเนาะยาเป็นเต้บุญเทวดาเนาะเบิงแยงเนาะประเทศสปปลาวเฮ็ดให้มันระเบิดแต่เสาเดียวเนาะมันระเบิดแต่เสาเดียว,เ,ว,เ,ยวเออโมเมนต์เด้อ มันระเบิด 3, ส,สามเสาไันสี่ตีนเนาะมันวางไปเบิดทั้งสี่ตีนมันระเบิดได้สามตีนอันน่ะ,ะเรืออยู่ตีนหนึ่งมันบุระเบิดมันด้านัน่ะมันด้านมันบบระเบิดอย่มันคาอยู่ตีนหนึ่งเก็เลวเวสายทรงไฟฟ้าแห้งสูงที่มีเฟสสองกับเฟสสามมันเงียงออกมาเงียงออกมาลมซื้อ,อเราโบกเทิงขาดว่าที่ไปฟุ้งไป ไปพาดเซนเฟสที่หนึ่งเนาะเสาเฟสที่หนึง่งเดอ้อเลยว่าเฮ็ดให้มันร่มมือไฟกระดับอันเนาะไฟกระดับแต่ว่ามันเหลือเฟสหนึง่งสิจะพอลำเลียงไฟจากเครือ่องต้มยำนั่นมาใหอ้อันนั้นนครหลวงวิจันแล้วก็ค่อยๆส่งให้อันน้องคายเนาะเฟสที่หนึง่งมันส่งให้น้องคายเด้อ เฟสที่สองที่สามันทรงให้อุดรโดยตรงแล้วก็ทรงให้อเฟสที่หนึ่งันทรงให้นครอหลวงจานวนน้อยนึงแล้วก็เรือก็ทรงให้อันนันหนองคายส่วนเฟสที่อันสองที่สามันมันทรงให้อุดรโดยตรงตัวด้านล่มแล้วก็มอดทั้งไทยพุ่นกับพุ่นกับโได้ทรงไฟพ่นติมิตน่วยแล้วเนาะทรงตังแต่เฟสที่หนึ่งก็ได้น้อยเดียวเนาะจักัน เือน้ำเงือมเกิดได้ลดการพิดลงน่ะข้าพเจ้าก็โอ้ได้ยิน,นเรืเห็ดเวียกน้ำผาแนเกเกี่ยวข้องนี้เลยน,นะก็เลยว่ามือที่สองมาเหตุการณ์ที่น่าพ้นกหัวหน้าใหญ่มันก็ป้ายขึ้นรถไปน้วกันเขาก็วิสาขการไฟฟ้ามาใหม่ๆเนาะก็มาใหม่ๆจะสุว่าเด้อโบกุยหนูนี่คือกันเด้อจะสุวา่นานักศึกษาที่เยนจบมาใหม่จะสุวา่า่นเกง่ง เหมือนบริเกงอย่างนดเงเียนแต่ที่สดีนอบริเก่งดอกมันต้องได้มาเอาประสบประการเหตุลาเหตุการลายฟ้าละปีจึงค่อยจึงคอ่งคอยเก่งไปน้ำพินแล้วครับขี่รถไปน้ำพินแล้วเห็นก็ตายดีโอ้ยไปแล้วก็ยังบวมเป,ป็นแล้่วไปเนาะไปสบายไอ้นอ้องไอ้นอ้องครับพี่ชอบสายรงเขานอกไปน้ันเดี๋ยวนี้พากัน คือไอโนอเห็นเบียอยู่น้ำกันเนาะแม้นว่าบำดานบำเนดกันไปหมดแล้วเท่าแก่ไปหมดแล้วเป็นอายุขึ้นรักคกขึ้นมาบนแล้วเพิ่นแห่งอายุแก่กัาเท้านอ่เป็นหัวหน้าเฮายังว่าต่อนะยังหนุ่กกม,มน,น,น,น้อยไอโน่อายุนี้จะสาวกวาปีเซียนจบมาใหม่ๆไปสัมผัสอ้าวไอโนอ่เขาก็เคี่ยวมาแหละมันฟ้าวดิ สกีเห็นว่าไปมีอย่างปันเทศต,ตอนกลางคืนมือเศร้าๆต่อสี่โมงเศ้าแหละสี่ขต่อเศ้าพักเอาลำเลียงอุปรกรณ์ต่างๆไปเนี่ยผู้อานวศสอบสายส่งไฟฟ้าเนาะไปกับเขี้ยวไปแล้วกับจนย้อนการเหตุเวียกมันฟ้ามันฟังหลายนหละที่จริงก็ตามหลักการเทคนิคก,กัเหตุถูกต้องไปแล้วเนาะซับไฟ อันปอดไฟและซับไฟลงดินเบื้องนั้นเบื้องฟากเครื่องน้ำเงื่อนเบื้องฟากไฟนครหลวงเวียงจันทน์เนาะบอกว่าสถานีมันจะเป็นการเปิดเผยเครื่องน้ำเงื่อนผู้ใดก็หู้เนาะไฟเครื่องน้ำเงื่อนเพิ่นก็ซับไฟลงดินไฟนครหลวงเวียงจันทน์เพิ่นก็ซับไฟลงดินเนาะอันนี้หลักการมันไอเนาะเขาก็ขึ้นเทวีอ๋อต้องขึ้นเทวีอย่างมันหักแล้วก็ขึ้นเทวีปอดสายออกเพื่อสิเพื่อสิปุ๊กสายใหม่ เออปุ๊กเสาไม่เนาะท่านที่ท่านใดบ่ให้มันเสียเวลาหลายให้มันภายในมือนั่นให้มันสําเร็จบ่ให้มันเกินเสาชีสวงบ่อเฮือใจได้ส่งไฟให้เนาะส่งไฟให้ประเทศไทยเนาะประเทศไทยเพิ่นต่อเนื่องต้องการไฟเอาให้เพิ่นทอาได้เพิ่นเอาเวิร์ดกับเป็นบุญเป็นคุณเพิ่นทับเสือเวิร์ดว่าแต่มีให้เพิ่นเนาะไฟไฟไฟฟ้าเอาไฟ การปกครองพ่นเกิดนำพ่นกิแม่น้ำจับจับได้ทเทียนใดไ,ได้บโบดนบอกมุ่นแรงมาบอกอยนี้าจับได้จับผู้ก่อเหตุเนาะอันนี้บเบาๆซะเนาะผ่านมาแล้วหลายปีมาแล้วแล้วหลังจากนั้นไอ้น้องเขานอกเฝ้าฟังขึ้นปดสายแล้วขึ้นปดสายออกจากอันดอกกันไฟต่างๆแล้วทั้งพุ้นกับจับ ทางพุ่นกับมอดไฟเนาะเขาจะลักลักการของมันออฟไฟเนาะเอาไฟแล้วก็ต้องจับไฟลงดินเนาะเพื่อให้มันไฟให้มันกระจายลงที่ดินเดนะทางพุ่นก็จับไฟลงดินเท่ากันทางนคะรหลวงนะแต่ว่าปิังบูหนะ่านอย้อนว่าเพราะว่าอันนี้เดอ้อบบควรประมาทนะบควนประมาทถ,นะถ,ถึงที่จับไฟลงดินแล้วมันบ้าน อีตามธรรมชาติบ้านเฮามันมักมีฝ้าห้องฝ้าเถิงฝนโบตกแต่ว่ามันก็มีฝ้าห้องฝ้าเหลืองฝ้าแม่อันนี้สำคัญหลายเด้อเป็นบทเทียนทริจริงตอนครับเจ้าเฮียนเกิดเป็นเว้าเรื่องนี้แท้เกิเคยได้เรื่องนี้เวลาฝ้าเหลือมฝ้าแม่พันมันจะลงสายไฟพันมีไฟนะเพราไฟอยู่ฝ้าเหลือมฝ้าแม่พันนะไฟมันแหงหลายเลยเป็น เพื่นเพื่อเป็นล้านโวนน้นคนเด้เนาะไอ้เนาะเขากำลังไปปดไปปดอันนั้นสายไฟแห้งสูงนะสามสายเออเก้าเออหกสายอยูเลยกำลังไปปดเนาะไม่ไ,ไม่ฟาเรีอ่องฟาแม่อยู่แถวนี่แหละแถวระวังมนน้นำเงื่อนหานะข้อหลวงจัิยมันก็แล่นมาแล้วแล่นมาแล่นมาก็ถือว่าไอ้เนาะเขาก็ถือว่า คือไฟฟ้าจับก็ว่าแม่นรือวซอดก็ว่าแม่นเนหะ่หน่อหอยอุ่นต้นอยู่กับสายลงบนโต๊ะไดเแล้วก็มีอันใสแอลนะก็ยอดใสแอลอะลรมันค้าใสาแอลแล้วก็มือหันติดอยู่ติดอยู่สายไฟเลยนะติดอยู่สายไฟเลยนะเพราะมันดูด,ดเลยแต่ว่ามันโบเป็นมันมาเทื่อระบาดเทื่อระบาดมันโบเป็นมันโบเป็นไฟสายทรงแห้งสูงมันเอื้นไฟเขาเอื้นไฟสถิต ไฟเซอร์วิงจากฟ้าเหลืองฟ้าเมบมันมาเป็นบาดเป็นบาดเป็นบาดแต่ซีนะ<ม>ไอ้น้องหองหอยโอนตนอยู่คนหนึ่งโอ้ยไปเป็นกับตาหนอดผมเรามายากน้ำตาออกก็เลยว่าเอาเพิ่นหันลงมาเขี่ยวเพิินหันลงมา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 แล้วก็เขี่ยวอขึ้นรถที่ว่าข้าพเจ้าไปน้ำหัวหน้าแล้ว โดยการนั้นมานครหลวงจันด้วนเข้าห้องพยาบาลเนาะล้วแม่นว่าคนลาเขาป็นทิ่มโบได้บีมีเป็นต้นเป็นไฟฟ้าเขานี่แหละโอ้บีมีคาดไบได้แล้วบีมีแท้แล้วมีบีบีมีอันนึงเลี้ยงเอาอได้บีมีอยู่ในปลายแท้แหละคาดโบได้เอาไปห้องพยาบาลงแล้วตะไไกี้การประถมพยาบาลอยู่บ้านเขาก บอกเขาคือว่าบอยังยังบอทันอันกวงไก่ปนไอเนาะเพิ่นกับมีแต่ซักจ้าั้งอย่างก็เป็นว่าบาดยามมุอแรงมาจึงค่อยว่าเพิ่นเสนอเองว่าขอออกมาขอมาพักยืเงินเพิ่นกับเอาเพิ่นมาเฮงนเนาะมาเฮงนเพิ่นเองแล้วกับมีแต่บีมีอะไรเพิ่นกินเพิ่นกับเวอรเชียชีวิตก็คือว่ายังสองสามมือกับมาเฮ็ดเวียกต่อโวคนเราใจสุ้ สองสามมือก็หายไข้ได้แล้วก็มาดดเนินยที่เรียกต่อเนาะย้อนบีมีเลยเนาะย้อนบีมีเลยบีมีนี่ดีที่สุดเนาะเกี่ยวกับการอันนะไฟสอดไฟเนาะคือเอาแลไฟแหงสูงแต่ว่าโบแมนไฟแหงสูงแมนไฟสถิตไฟอันเขาเอินไฟสวิงมาจากฟ้าเหลือฟ้าแม่ผันซื่อเนาะมันมันมาหาเาก่อนเขาทีไปลงที่ดิน อันนั้นมันมหาผู้ที่ว่าจับสายไฟเยอะเนอะแล้วไฟไฟมันตีเขาบื้งหนึ่งเขาคาบเสาเล็กอยู่เด๋มันกับมันคือนกเด้นกมันจับอยู่มันบ้ได้ตีมันบ้ได้ถือขีดมันก็บโเป็นอย่างแล้วเท่าแล้วตีนึงแล้วอันตีนั้ใส่เกือบแท้เกือบป้องกันแต่ว่าแข่งขาเขาเด้ก็ย้อนว่าสมัยนั้นเครื่องมือเขากับบ้บโบมีอันเครื่องป้องกันไฟแห้งสองแห้งสูงตอนนั้นยังบบมีแล้ะ ใส่สุดกับมะกรแล้วเกิือแม่แห่เกิือมันเกิือป้องกันไฟได้สบมือกับสบมือป้องกันไฟได้เห็นแล้วอันน่ะแต่ว่าส่วนลายอันน่ะสบมือนี่เขาเห็ุเบียกแล้วเขาก็คือว่ามันอันเห็ุเบียกขันน่ะบางเทอมันกับบทนัเนะสบมือบักด่านหนาไปเอามือไปหั่นเอากลิกไปหั่นหั่นหั่นจับสบมือใส่บบได้เขาก็ได้เอามือนี่แหละเอาสบมือผ่าธรรมดานี่หะอันน่ะ นี้เด้อแต่เดี๋ยวเด๋ยวนี้มันก็ทันสมัยไปแล้วมันก็จะบุกโว้มีสูตรป้องกันนไฟฟ้าแห้งสอกแห้งสูงต่างๆบมดครบถ้วนหมดแลวเนาะการระบายพื้นว่นปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดเนาะถูกยางก็เป็นว่ายังบรทันสมัยเนาะอันนี้แหละจึงค่อยว่ามือที่สองที่ข้าเจ้าเฮ็ดเวียกประสบประการของข้าพเจ้าที่ได้ไปเห็นบนเนาะที่ได้ไปเห็นเพราะอยากน้ำตาไหลออกหมดเลยอันน้อีตัวเนิ่ง แต่ว่าเพิ่นก็หายดีก็มาเห็ดเบียกได้สบายลมกันสบายเป้านองหัววนเนาะใจเด็ดเพิ่นนะเดี๋ยวนี้ก็พากกันบำเน็จบำนานป็นผู้เทาเอาลานเบิดทุกคนแล้วเนาะนนี้ล่ละเ่าให้ฟังแล้วต่อมาข้าพระเจ้าก็เห็ดเบียกอ,อันที่ว่าข้าเจ้าได้ลงปฏิบัติตัวจริงแม่นพี่ตอนปี1993ข้าพระเจ้าได้ถึกไปปฏิบัติเวียกงานอยู่ เนาะขอแขวงหัวพันเนาะเมืองแอดในเมืองปืนเมืองเขาทีว่าเมืองแอดในเมืองปืนในเมืองอันอซ้อนแดงพอทีไปสำรวจไฟฟ้าเพื่อส้างเครื่อนไฟฟ้าอยู่เมืองปืนเพื่อสร้่งาเครื่อนไฟฟ้าน้ำปืนและส้างเครื่อนไฟฟ้าน้ำแอดเนาะอยู่หันสองสามเดือนอันเนาะก็เป็นว่าอันบวมเมทสมัยนั้นลำบากที่สุดไฟก็บ,บม่มีอันรถนี่ยัสุไปขึ้นว่ารถอันโฟลวิว ของญี่ปุ่นนี่สิไปได้มีแต่โฟร์วิวกาเตียนหันแล้วมันได้เนาะข้าพเจ้าก็โอ้เราประสบประการนี่ก็เพราะก็อยากน้ําตาให้เพราะว่าไปสเดินทางเดิไหนเดินทางขี่ยนไปซ่อเหนือก็ไ่ได้เพราะว่าซ่อเหนือตอนนั้นอากาศมันบดีอากาศมันาามีน้ำหมองยนตลงบ่ได้ก็ไปเสียงควงไปเสียงควงก,กันลงเสียงควงนะซัวลงเสียงควงได้ก็เป็นคง่ายเพราะว่าเดินยนตหัน เดินยนต์เขาสมัยนี้อยู่ในเมืองัแหละอยู่ในเมืองอนะันเนาะโ้นสวรรนหันแหละโอ้ยบนคงง่ายเนาะงั้นช่วชิลงได้ต้องไล่งัวออกจากเดินบินก่อนเนาะช่วสชิตได้ไปฮอดหันแล้วคือค่อยขี่รถกาเทียนต่อจากเสียงขวงไปเมืองแอดเมืองซอนเนาะแล้วเฮ็ดเวียกอยู่หันเนาะอันนี้เขาจ้าก่อคอยยุติเนาะการอันเว่าล้มก็อนนี้พระว่า เวลาครับพระเจ้าจมกัดได้แต่เท่านี้ขใคเจ้าคิดสืบต่อเว้าในคลิปต่อไปเนาะขอบอขอบใจ